네, 엠제이 씨 해주세요.
อ้าวหอย ว้าว ไม่เหมือนที่คุยไว้นี่นะ
เดี๋ยว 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 อะไรคือหอย อะไร เดี๋ยว นี่เราอยู่ในตลาดปลาหรือเปล่า
태국
โอเค เอ็ม เจ โอเค เอ็ม เจ one more one more ช้าช้าๆโอเค
한 번만 더 천천히 부탁드릴게요.
โอเค
อ้าวหอย
ไม่ โอเค ไอ้มันมันมีความนี่ มันมีความฮอลคู่ไง โอเค โอเค อ้าว เฮ้ย
อ้าวหอย
อ่า อ้าว เฮ้ย
อ้าวหอย อ้าวหอย ไม่มุย คุยกัน นี่นะ
โอเค อ้าว เฮ้ย
เอาหอย
ไม่เหมือน
ไม่มัว
ที่คุยกันไว้
ที่คุยกันไว้
นี่นะ
นี่นะ
โอเค one two three
ไอ้หอย ไม่มุย
เมื่อเมื่อ
ไม่มัว
ไปไปอ่ะโอเค
ที่คุยกันไว้นี่นะ
อ้าว โอ้ย อย่าไปฟ้องพี่อะตอมนะครับผม โอเค